เพราะหลักคิดของฝรั่งมันคือแบบนี้ ใช้ใช้ไปอ่ะเดี๋ยวมันก็สึกหรอ เดี๋ยวพอมันสึกหรอ เดี๋ยวมันก็พอดีใช้ หลักคิดเป็นแบบนี้ ยิ่งมีดถูกๆนะหลักคิดเขาก็จะคิดแบบนี้คือใช้ใช้ไปเปิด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 สองสามรอบเดี๋ยวก็เข้าหลักคิดเดียวกันเลยกับใบมีดที่บางทีคนไปส่องดูนะทำไมมันมีปลายเกสรอยู่ตรงนี้นิดนึงฝรั่งก็จะบอกว่าใช้ใช้ไปเดี๋ยวคุณลับคืนคมปลายเกสรมันหายไปเองแหละ หรือแม้กระทั่งมีดที่มันรมดำมาแต่เหตุการณ์พวกนี้จะเกิดกับมีดราคาไม่แพงมากนะราคาไม่แพงตีซะว่าต่ำ2,000น่ะคุณมีโอกาสเจอสไปเดโก้ก็เคยเจอ ไอ้พวกเข้าค้ำไม่ถึงกลางใบหลักคิดคล้ายๆกันเพราะ QC เขาไม่ได้แน่นหนาแน่นหนึบมันเป็นมีด mass เขาทำเยอะและแค่เปิดมาแล้วมันล็อกได้เขาก็เอาแล้วอะ แบบบางทีเขาแทบไม่ได้ดูด้วยว่ามันล็อกมันเข้าไปถึงแค่ไหนอะเพราะถ้าเขาดูเขาจะต้องส่งไปเก็บงานเพื่อให้ล็อกมันเข้ามาในตำแหน่งประมาณสัก 80-90% อย่างเงี้ยจะไม่มีปัญหาอย่างเงี้ย ปัญหาเกิดที่ฝ่าย QC แต่ QC เขาจะเปิดแค่เนี้ยล็อกแล้วดันแรงใส่แรงกลับมานิดนึงไม่พับกลับใช้ได้ส่งจบไม่เคยไม่ยกไม่ดูคืองานเขาเยอะไง งานเขาเยอะแล้วมีดเขาอะกำไรไม่เยอะเนี่ยพวกเนี้ยบางทีก็ไม่ได้ส่องดูอะ แต่มาแล้วแต่โรงงานนะ ที่ผมเล่าเนี่ยเคอชอก็เคยเจอแต่เจอไม่เยอะ100จะเจอสักเล่มนึงอะแต่ใช้ใช้ไปเดี๋ยวมันก็เข้าที่เดี๋ยวมันก็เข้าไปเองอะ เนื่องจาก